เรื่องเชื้อราตัวหนึ่งที่เรียกว่าไมคอร์ไรซา มันก็คือเชื้อรานั่นแหละให้มันจะหาฟอสเฟตหาฟอสฟอรัส ถ้าเราถ้าเรา ไปอ่านฉลากปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค หรือสูตรสิบห้า สิบห้า แปด สิบห้าสมมติ มันคือตัวแปดครับมันคือเลขแปดนั่นแหละคือฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสทำหน้าที่อะไรครับ ฟอสฟอรัสทำหน้าที่ ช่วยให้ราก แข็งแรงคือระบบรากเจริญเติบโตดีต้นไม้นะครับรากเป็นยังไงข้างบนเป็นอย่างนั้นดังนั้นกิ่งก้านสาขาก็จะเป็นเหมือนรากลองเราขุดดูก็ได้ครับแต่แต่ขนาดไม่เท่ากันนะ ต้นยางนาต้นหนึ่งมันมันมีรากอยู่ที่ ขยายออกไปได้ห้าเมตรแต่ตัวไมคอร์ไมคอร์ไรซาตัวนี้ไปได้สาม สามถึงสิบกิโลครับ ใครใส่ปุ๋ยไว้กลางทุ่งนามันจะขโมยมาให้ต้นนั้นกินเลย ดังนั้นอ่ะเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยฟอสฟอรัสก็ได้ เราเอาเชื้อตัวนี้ไปใส่ต้นไม้เรา มันก็จะไปขโมยกินมาหรือมันมาอยู่ไหนตอนเอามาเขาเรียกว่าฟอสฟอสเฟตมันเอามาตอนแรกเป็นฟอสเฟต มันยังเปลี่ยนอาหารอ่ะให้เป็นฟอสฟอรัสได้นี่มันเก่งขนาดนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือ พอพอขาดอาหารก็ไปหาอาหารพอขาดน้ำมันหาอะไรครับ มันก็หาน้ำทำให้ต้นไม้แข็งแรงทนแล้ง ต้นไม้ทนแล้งขึ้นนะครับ นี่คือตัวไมคอร์ไรซานะครับ แล้วทีนี้พอดินตรงนั้นเค็มเปรี้ยวด่าง มันก็กำจัดความเปรี้ยวความเค็มความด่างออกจากระบบรากมัน มันเทพขนาดไหนครับ แล้วทีนี้ถ้าพื้นที่ตรงนั้นมีการทำเกษตรแบบโลแบบสารเคมีมีโลหะหนักตกค้าง หรือทำเหมืองแร่มันก็กำจัดโลหะหนักได้ด้วยปลอด สารปลอดสารหนูสารตะกั่วกำจัดทิ้งหมดเลย เพื่ออะไรครับเพื่อรักษาไม่ให้พี่เลี้ยงมันตายมันเอามันเอาต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ มันเอาต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงตัวมันเองไม่สามารถอยู่อยู่โดยลำพังได้มันต้องไปใส่อยู่รากต้นไม้พอไปสู่รากอยู่ในรากมันเป็นมันเป็นคนดีไมคอร์ไรซาเป็นคนดีมาก เป็นเป็นเชื้อราดีมากก็คือรู้คุณก็คือต้องหาอาหารให้ลูกพี่ ลูกพี่คือต้นไม้ ลูกพี่ลูกพี่ทำไงพอ อ่าพอมันหามันหาอาหารมาได้แต่มันสังเคราะห์ไม่เป็น ตัวตัวที่สังเคราะห์เป็นคือลูกพี่มันคือต้นไม้ ลูกพี่ก็จะสังเคราะห์อาหารที่หาได้ แล้วมามาแบ่งให้มันกินด้วยมันกินนิดเดียวครับ เรียกว่าเอ็กโตไมคอร์ไรซาหรือเชื้อราที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็คือพวกดอกเห็ดนี่แหละดอกเห็ดที่เรากินเนี่ย ถ้าถ้ามันอยู่ถ้ามันยังไม่เป็นเห็ดอ่ะในช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนมันก็เป็นเส้นใยพันอยู่รอบรากนะครับ แต่ถ้ามันพอหน้าฝนมันมีความชื้นมันก็จะออกมา ออกมาเป็นเห็ดให้เรากินนะครับ ที่มันชอบสุดก็คือวงยางนาพวกยางนานะครับตะเคียนยางนาพยอมกระบะแล้วก็วงถั่วบางบางชนิดอย่างเช่นเห็ดยูคามันก็ไปเกิดตามต้น กระถินนรงค์ได้กระถินนรงค์เป็นวงถั่วนะครับ นะครับทีนี้ถ้าเราจะปลูกเห็ด ตอนแรกให้เราใส่เห็ดเพาะก่อนนะครับให้ใส่เห็ดเพาะก่อนห้าปีใส่เห็ดละโงกสิบปีให้เห็ดไข่แล้วก็สิบห้าปีเป็นเห็ดมันปู ถ้าใครปลูกป่าจะได้เห็ดตามนี้ครับประมาณนี้นะครับเอาไปเร็วๆเลยครับ อ่านี่เห็ดต่างๆนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างของเห็ดนะครับ แต่ถ้ารากไหนที่ไม่ติดไม่มีไมคอร์ไรซามันจะแหลมเพราะว่าต้องหากินเองพืชต้องหากินเองปลายรากจึงแหลม แต่ถ้าปลายรากทู่เรียกว่ามีไมคอร์ไรซาไปพัน ไม่ต้นไม้ไม่ต้องหากินเองมีไมคอร์ไรซาไปหาให้นะครับหรือมีเชื้อเห็ดไปหาให้นะครับ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นกลุ่มกลุ่มที่มีเยอะที่สุดแต่เรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นก็คือกลุ่มที่ อยู่ในรากเมื่อกี้อยู่นอกรากเนาะแต่พันอยู่นอกรากอันนี้อยู่ในรากนะครับอยู่ในรากเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่เรามองไม่เห็นแต่มีประโยชน์หน้าที่เหมือนกันเลยกับเมื่อกี้นะครับ หาอาหารป้องกันโรคหาน้ำกำจัดโลหะหนักนะครับ ทีนี้ ไม้ผลต่างๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับไม่มีเหตุเกิดขึ้นครับ เขาเรียกว่า endomycorrhiza endo แปลว่าข้างในเนาะ endo แปลว่าข้างใน endomycorrhiza แปลว่า ไมคอร์ไรซาที่อยู่ข้างในนะครับทีนี้แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะได้เชื้อรามาให้เราไปตามต้นนี้ครับต้นส้มก็ได้ บ้านเราไม่มีส้มก็ผ่าน มะนาวมีไหม มีถ้ามีมะนาวมีก็ไปดินใต้ต้นมะนาวมาใส่ส้มโอ มะนาวไม่มีไปเอาต้นมะกรูดมะกรูดไม่มีไปเอาต้นส้มซ่าหรือมะกรูดหวานบ้านเรา หรือ ไม่มีไม้ผลเลยมีแต่ไม้ป่าก็ไปเอาต้นมะสังมะขวิดมะนาวผีได้หมด ดังนั้นต้นไม้ที่อยู่วงเดียวกันอยู่อยู่อยู่ครอบครัวเดียวกันเอามาใส่กันได้ นะครับ อ้าวต่อไปวงมะม่วง มะม่วงนะครับมะม่วงทุกสายพันธุ์ได้หมด แล้วก็ มะปิงมะปาง เนี่ยอยู่วงมะม่วงใส่ด้วยกันได้ นะครับ ถ้าเป็นไม้ป่าก็มะม่วงป่าต้นรักหรือต้นน้ำเกี้ยงมะม่วงกระล่อนมะม่วงหัววันได้หมด ง่ายไหมเริ่มง่ายเนาะ เอามาแทนกันได้ เอาเชื้อตัวเดียวนี่แหละอยู่มันอยู่ได้หลายๆต้นแต่มันจะอยู่เฉพาะวงใดวงใครวงมันนะครับ เอาวงปาล์มวงปาล์มนะครับ มะพร้าวตาลโตนดอินทผลัมปาล์มสละละกำหลุมพี นะครับของป่าก็มะพร้าวรู้จักมะพร้าวไหม คือใครรู้จักมะพร้าวอำเภอบ้านแพ้ว อำเภอบ้านแพ้วต้นที่มามันไม่ได้มาจากมะพร้าวนะ มันมาจากมะพร้าว สมมติว่ามะพร้าวนะทลายมันมาแล้วมันจะมีหางหนู หางหนูคือลูกตรงที่ลูกมันติดอยู่ แต่มะพร้าวจะไม่มีหางหนู มะพร้าวจะเหมือนตาลโตนด มะพร้าวคือมีทลายมาแล้วมีลูกเลย เนี่ยเขาเรียกว่ามะพร้าว หายากครับหายาก เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพาขุดครับ จะพาขุดจากต้นมะม่วงต้นหนึ่งไปใส่อีกต้นหนึ่งให้ดู จะจะจะทำเป็นว่าเราไม่ต้องอ่าไม่ต้องใช้ ยาฆ่าเชื้อโรคนะครับไม่ไม่ต้องใช้ยากันราไม่ต้องใช้ยา ฆ่าแบคทีเรียฆ่าไวรัสต่างๆทางดินนะครับไม่ต้องใช้อ่ะต่อไปครับ อ่ะอันนี้อันนี้ไปอ่านต่อนะให้น้ำเราใส่รอบทรงพุ่มครับ ตรงปลายรากฝอยเนี่ยสับได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายิ่งสับยิ่งขยายเยอะนะครับ เพราะว่าปกติเรารากฝอยต้นไม้นะครับมันจะเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้ว พอหน้าแล้งมันจะตายพอหน้าฝนมันเกิดมาใหม่ดังนั้น ถ้าเราเอาเอาจอบไปสับไม่เป็นไรนะครับอันที่เราได้ยินมาจากหลายๆคนบอกว่าอย่าไปสับรากต้นไม้น่ะ ถ้าถ้าสับโคนมีปัญหาแต่ถ้าสับปลายรากไม่มีปัญหานะครับ พอเอาเสร็จก็เอาใบไม้ถมเป็นการบำรุงดินคืนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าเป็นดอกเห็ดเมื่อกี้ให้เราดอกบานๆเนาะดอกเห็ดอ่ะแต่ถ้าเอาถ้าเป็นเห็ดเผาะให้เราโอ้คือแข็งเถอะ ถ้าเราถ้าเราได้เห็ดเผาะแก่มาเรายังไม่ทำอ่ะให้เราผึ่งลมไว้ เอาคลุกทรายแล้วผึ่งลมไว้นะครับ มันจะแห้งแล้วเก็บสปอร์ได้ เนี่ยให้มันให้มันสีดำ ตับเต่าหรืออะไรเนี่ยให้ใช้ดอกบานนะครับ นะครับ แล้วก็ มีเห็ดชนิดเดียวที่นักวิชาการไทยนะครับที่เป็นไมคอร์ไรซานะครับที่นักวิชาการไทยทำได้คือเห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะคือเมื่อกี้ ที่เหลือให้ใช้ดอกสดเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเราไปซื้อซื้อกับนักวิชาการนะครับอันเดียวเนี่ยห้าสิบบาทนี่คือราคาของโรงเรียนปลูกป่าสั่งมาให้เอาราคาทุนแต่ถ้าเป็นพ่อค้าเขาขายเขาขายสามสี่ร้อยนะครับ นะครับแต่ถ้า ถ้าเป็นเห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะสดเนี่ยเต็มที่โลแล้วเอาเอาเต็มที่โลละแปดร้อย ถ้าแก่แล้วก็โลละร้อย เราก็บอกขอซื้อเห็ดแก่นะครับเขาก็จะเอาเห็ดแก่ให้ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งของดอกเห็ดกับ กับอันหนึ่งของห้องทดลองนะครับ ใส่น้ำห้าลิตรได้เท่ากันดังนั้น เราลงทุนแค่ไม่ถึงไม่ถึงดอกละบาทนะครับแต่อันนั้นลงอันละ อันละห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าส่งอันนี้จุฬาลงกรณ์คนทำนะครับดังนั้นเวลาผมใช้ผมก็จะให้ทีมงานใช้ดอกแก่นะครับ ใช้ดอกแก่แทนนะครับแบบนั้น แบบนั้นเอาไว้เอาไว้เท่ๆเอาไว้ให้รู้นะครับทีนี้ นอกจาก ธรรมชาติที่เป็นดอกเห็ดเป็นฝุ่นแล้วก็ดอกเห็ดบาน แล้วก็ห้องทดลองแล้วเขาเรียกว่าวิชาแม่เชื้อก็คือ ต้นที่เราใส่ไว้ ใส่ไว้นะครับต้นไม้ที่รับแจกมาน่ะส่วนมาก ถ้าเป็นวงยางนาจะมีไมคอร์ไรซาแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราได้ต้นหนึ่งมาสมมติว่า กลาง ตรงกลางกลุ่มเขา ตรงกลางกลุ่มร้อยกว่าต้นอันนี้ต้นเดียวไว้ตรงกลางภายในหนึ่งเดือนก็ลามหากัน นะอันนี้ประหยัดสุดดังนั้น ถ้าเรามีเรามั่นใจว่าต้นไหนที่มีไมคอร์ไรซาแล้ว หรือว่ามีเชื้อเชื้อเชื้อราตัวนี้แล้ว ให้เราเก็บไว้สต็อกไว้เรื่อยๆแล้วค่อยไปเอาไปเอาไปใส่ล็อตใหม่แล้วค่อยไปปลูกนะครับ เป็นการ เข้าป่าหรือใส่ทีเดียวเข้าป่าก็ไปเข้าทีเดียวใส่ก็ใส่ทีเดียวไม่ต้องใส่บ่อยแล้วก็เอาตัวนี้เป็นแม่แม่เชื้อเป็นแม่แม่เชื้อไว้เรื่อยๆนะครับทีมงานผมก็ทำแบบนี้ครับเพื่อไม่ต้องเข้าป่าดังนั้นเราก็จะเข้าป่าแค่ครั้งเดียวนะครับ พาทำนะครับดินป่าก็จะพาทำเอาไปเลยครับแม่เชื้อก็ไม่น่าจะได้พาทำ แต่เหมือนเหมือนที่อ่านี่แม่เชื้อนะครับเขาเราไปใส่กลางต้นกล้าก็ได้หรือใส่ใส่ต้นไม้ เราต้นกล้าของเราไปไว้กับต้นไม้ที่มันมีเชื้ออยู่แล้ว หนึ่งเดือนเราค่อยเอากลับมาก็ได้มันก็จะลามหากันเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์มันขยายพันธุ์เร็วนะครับขยายพันธุ์เร็วนะครับ อ้าว ตัวนี้เป็นเป็นไรโซเบียมไม้ผลมีไม้ผลอะไรอะไรบ้างที่เป็นไรโซเบียม ที่เป็นปมรากถั่ว ไม่ค่อยมีนะเอาไม่ค่อยมีผ่านไปก่อน แต่วันนี้เราจะข้ามเห็ดเผาะไปเพราะว่าเห็ดเผาะที่ได้มาคือเห็ดเผาะฝ้ายด้วยกินบ่แซ่บเนาะ กินไม่อร่อยเห็ดเผาะฝ้ายไม่อร่อยเหมือนกินกระดาษ ก็เลยไม่เอาเอามาสะเอามาให้ดูว่า ให้เอาแก่ๆแบบเห็ดเผาะฝ้ายเมื่อเช้าเนาะ ห้าลิตรหนึ่งดอกห้ามเกินห้าลิตรตอนนี้เรามีประมาณ เรามีหลายดอกก็ได้ยิ่งดีเข้มข้นยิ่งดีแต่ว่าอย่าเจือจางเกินทีนี้เอา เอาเห็ดละโงกขาวมาก่อนเอาเห็ดละโงกขาวมาขาวเอาขาวครับ
ขาวก่อนค่ะขาวก่อน
ขาวเอาขาวออกมาก่อนเอาออกมาก่อนเลยเอาเล็กเละอ่ะ อ่ะเอาขาออกขาไม่เชื่อเลยขาเอาออก
ไข่แกงนั่นน่ะ
แกงในพวกแล้วมันสิเนาเออ
ขาบ่มีเสื้อแม่งวะเนาะ
เอานางลงกันเลยเบ้านางลงเวลาทำอ่ะให้ทำในวันที่มีมีแดดแบบนี้หรือทำตอนเย็นนะอย่าทำตอนอื่น เพราะว่า
แดดแก้บ่ได้
แดดแก่เห็ดมันตายมันยันมันยันแสงมันอุณหภูมิสูงไม่ได้ ถ้าทำแบบนี้แล้วให้ใช้ทันที แต่ถ้าไม่ทำให้เอาใส่ตู้เย็นไว้ไม่เกินสามวัน ไม่งั้น แบคทีเรียกินตายหมด ที่เขาเอาขวดมาขายไม่รู้กี่วันกี่เดือนนั่นคือวิญญาณนะครับอ้าวเปลี่ยนเป็นสุภาพสตรีบ้าง นี่ เนี่ยกีบมันอยู่ตรงนี้ กีบอ่าสปอร์อยู่ในกีบนี่ อ่าเหมือนอ่าทีนี้ถ้าเราเก็บมา อ่าเรากลัวว่ามันสปอร์มันจะหายให้เราใส่กระดาษทิชชู่ ไปคว่ำไว้อย่างนี้ตอนเย็นมันจะร่วงลงไป เราก็เอาทิชชู่มาขยำน้ำก็ได้ ดอกกับซามันสิไปใส่กับซามัน ครับ มานี่คันผู้เล่นนักเลงหลายๆมีหลายๆมีมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวแต่ว่าดอกหลายฝังทั้งดอกเลยแห่งดี แต่วันนี้เราจะไม่ฝังเราจะเอาแบบนี้เผื่อพี่น้องอยากได้แล้ว เอาไปราดตอนเย็นกลับบ้านนะครับ ถ้าเป็นน้ำประปามีคลอรีนให้ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงคลอรีนจะระเหยหนีค่อยมาใช้ดีสุดคือน้ำฝนนะครับ ให้คุณหมอหรือเอามาสักห้าดอกก็พอที่เหลือก็ไปป่น <laughs> มันจะพอพิษกันในคนก็หลายแต่บ้านตาบางนัด เออเอาขาไปป่นเอา อันนี้มันอยากสู้แล้วบอกว่าอันนี้มันอยากสู้แล้วเอาเอาใส่มันนั่นละ เอาเพราะอะไรคุณหมอเอาละ แล้วทีนี้ใช้เห็ดเห็ดที่มาทำอ่ะอย่าล้างนะครับถ้าล้างมันจะกระตุ้นแบคทีเรียมากิน เอาละครับเอาพอละอ่ะเอาเอาละเอาให้ขยำครับบางสูตรเขาให้ใช้ปั่นแต่ไม่แนะนำปั่นเพราะอะไรครับความร้อนจากการปั่นมันจะเชื้อตายได้เราใช้มือเรานี่แหละ ทำยันและลำเลียงลำเลียงอาหารที่หาได้ขึ้นไปปรุงที่ใบ แต่รากที่หาอาหารอยู่ตรงนี้ ดังนั้น ถ้าอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสจะต้องพรวนดินใหม่ พรวนมาจากตรงนี้ ออกไปนี่ตรงนี้มันพรวนให้โคนไม่มีประโยชน์นะครับ ทีนี้เราจะเราจะเราจะใส่เชื้อเห็ด เอาอ่าโอ้ยดินแกนปะนี่มันก็ไม่ใหญ่แล้ว ผู้ใดหลอกผู้ใดหลอกดินไปขาย ฮะ
ทางเนี่ยครับเฮ็ดทางขึ้นแข้งคอ
โอ้ คนดีตัวนี่ ถ้าดินแบบนี้คือดินเลวเขาเรียก ดังนั้นอ่ะให้เราใส่ให้เราพรวนเยอะๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเยอะ ทีนี้เราสามารถขุดแบบนี้ไปรอบๆไหม เราคิดว่าเราสามารถไหม
สามารถ
อ้าวสามารถช่วยลำตำหน่อยพระอาจารย์ลำตำหน่อยครับเอาให้ทั่วเด้อ เออไปเรื่อยอ่าเหมือนเหมือนลงน้ำมนต์เลยนะ ให้ลงคาถาด้วยเด้อ เออ ลงคาถาด้วยครับ ไม่รอดเอาไม่รอบไม่เป็นไร บ่บ่ได้บ่ใส่เอาเหลืองกันละ อ่าเดี๋ยวมันจะลามหากันเองครับทีนี้ ใครเป็นคนขุดไม่ต้องทำอะไรใครที่ยังไม่ขุดเอาดินกลบขึ้น เดือนกันยาออกแน่นอน ถ้าฝนไม่ดีปีหน้าออกแน่นอนครับ เชื้อราตัวนี้ เป็นเชื้อราที่อาศัยต้นไม้ในการอยู่อาศัย ทำหน้าที่หาฟอสฟอรัสหาน้ำหาป้องกันโรคให้ต้นไม้ แล้วมันได้อาหารจากต้นไม้เขาเรียกว่าภาวะพึ่งพา หรือ symbiosis เป็นมันเชื้อราตัวนี้ขาดขาดต้นไม้ไม่ได้ แต่ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อรา อิสระไม่อยู่กับอะไรอยู่กับดินเฉยๆ แต่ทำหน้าที่ป้องกันเชื้อรา แต่ถามว่า
เติมใช่ไหมหรือเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ถ้าสองคนนี้เจอกันใครเก่งกว่า คนที่มีบ้านจะเก่งกว่าคนที่อยู่อิสระ ดังนั้นตัวไมคอร์ไรซาถ้าเรามีไมคอร์ไรซาแล้วหรือมีเชื้อเห็ดแล้ว โรคกันยากันราทั้งหมดไม่ต้องใส่ นี่คือทำให้ปลอดสารปลอดสารเคมีทางดินนะครับ เราไม่ต้องใช้ยากันราไตรโคเดอร์มาไม่ต้องไปซื้อให้เสียเงินนะครับแต่ว่า ดินดินน้ำปุ๋ยอากาศไม่ไม่เหมาะสมมันก็ไม่เป็นดอก อ่า พวกเชื้อรามันขยายพันธุ์แบบสองแบบก็คือหนึ่งเป็นใยเป็นเส้นใยมันก็จะเป็นเส้นใยอยู่ตามนี้แหละทำหน้าที่เหมือนเดิม แต่ ถ้าบรรยากาศดีฝนดีน้ำดีปุ๋ยดี มันก็จะออกเป็นดอกเพื่อขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศก็คือเป็นสปอร์ลอยไปกับอากาศเพื่อไปหาอยู่กับต้นไม้ พูดง่ายๆคือถ้ามันถ้าดินดีน้ำดีมันจะไป ปล่อยสปอร์ของมันลูกหลานมันขยายพันธุ์กับสังคมพืชใหม่ดังนั้น ต้นนี้ใส่ต้นนั้นไม่ใส่ถ้าต้นนี้ออก ปีหน้าต้นนั้นออกด้วย มันก็ลามหากันบางทีก็ไปตามไปตามดินบางทีก็ไปตามอากาศบางทีก็ไปกับน้ำ ดังนั้นบางคนบอกว่าไม่เคยได้ใส่เลยก็มีเห็ด บางทีมันมากับอากาศมันมากับมากับลมซึ่งเชื้อเห็ดอาจจะมาจากบนเขาก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้ เห็ดตัวนี้ออกดี เราปุ๋ยคอกมาใส่มันก็จะมันก็กินอาหารเหมือนกับพืชเลยนะครับอย่างเช่นถ้า ถ้าเห็ดจะออกเดือนไหนล่ะเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาช่วงนั้นห้ามมีการไถพรวน เก็บเห็ดอย่างเดียวเก็บเสร็จค่อยพรวน นะครับถ้าถ้าเรามีต้นไม้ร้อยต้นหรือ ทีมผมที่ที่อุดรมีอยู่ยี่สิบไร่ อ่าเขาใช้หลักการแม่เชื้อก็คือให้มีอยู่ต้นสองต้น แล้วภายในเดือนเดียวมันกระจายกระจายทั่วยี่สิบไร่เลย ดังนั้นให้เราไปใส่เป็นหย่อมๆกระจายทั่วแปลง หรือต้นเดียวก็ได้เอาไปเรามีเห็ดอยู่ดอกเดียว ให้เราไปใส่ดอกเห็ดดอกนี้ไปฝังไว้ต้นต้นต้นเดียวกลางไร่ ภายในหนึ่งเดือนกระจายเต็มแปลงเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะแต่ถามว่าถ้ามีเยอะใส่เยอะได้ไหมยิ่งดีครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ถ้ามีน้อยให้ใส่ต้นเดียวตรงกลางนะครับ
อาจารย์คะอ่าปกติแล้วเราเราใช้แบบเนี้ยแทนการใช้ไตรโคเดอร์มาในการปลูกผักอะค่ะ ได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้
อ้าว ได้ยิ่งดีก็คือ อ่าวิธีนี้เขาเรียกว่าวิธีทำใช้แม่เชื้อ แม่เชื้อก็คือ เรา ให้เราเดินเข้าไปในป่า เดินเข้าไปในป่าป่าบนเขาใหญ่
ค่ะ
ป่าเขาใหญ่อย่าไปอย่าไปบอกเขานะขออนุญาตเก็บเชื้ออย่าบอกนะ ไปเลย อ่าอยู่ใช่พุ่มก็ได้ <laughs> ไปเลย ทุ่งกระมังก็คือ ทีนี้เดินเข้าไป ห่างจากขอบขอบป่าอย่างน้อยสิบเมตร แล้วเข้าไปในบริเวณที่มีพันไม้อย่างน้อยสิบชนิด สิบชนิดนะคือบางบางเราดูหน้าตามันไม่เหมือนกันสิบชนิดขึ้นไปนะ แล้วก็ขุดดินลงไปลึกยี่สิบห้าเซน แล้วก็แบกมา แล้วมาผสมกับดินปลูกของต้นไม้เราที่เราจะปลูกเราจะปลูกมะเขือปลูกอะไรก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าไปเอาจุลินทรีย์รวม ถ้าจุลินทรีย์ที่เราเอามามันถูกโฉลกกับพืชที่เรามันจะกระโดดงับเลยอ้าวฉันต้องการเธอ อันไหนไม่ชอบมันก็ตายไปมันอยู่ไม่ได้ พอเราปลูกมะเขือ ทีนี้พอหนูจะปลูกมะเขือ หนูไปเอาดินจากต้นมะเขือที่หนูเพาะจากดินป่าเมื่อกี้ ไปใส่ไปใส่ในดินที่จะปลูกที่เพราะว่าเรามีถาดหลุมใช่ไหม แล้วก็ดินตัวนี้มามาประมาณครึ่งลิตร ไปขอมาแล้วมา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 คลุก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 แล้วก็พอมะเขือมะเขือเราก็จะมีไมคอร์ไรซา โรคไตรโคเดอร์มาก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งพืชผักนะครับถ้าเราอยากอินทรีย์นะครับ ให้เราผสมหินปูนเข้าไปด้วยนิดหน่อย หินปูนเอามาจากไหนอ่าภูเขาภูเขาหินปูนอย่างเช่นผานกเขาภูผาม่าน อ่า ปากช่องหรือเทือกเขาตะนาวศรีที่มีหินปูนให้ไปเอาดินตรงในเขาพวกนั้นมา นั่นมันจะมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์ก็คือมีหินปูน ตัวหินปูนมันจะทำให้เซลล์พืชแข็งแรง แมลงไม่กล้ากัดเอามาให้อยู่รอบทรงพุ่มเอารถตีนหรือเปล่าคุณต้องไป เท่าที่ทำได้ อ่ะอ่ะบอแมนขุดจุดเดียวไหมขุดจุดเดียวอ่ะทำนั่นละก็ได้อ่ะขุดแค่นี้อ่ะพอแล้วไปทำให้ได้สี่มุมครับ อ่ะพนักงานลาดลาดเลย ลาดเลยลาดเลย ไม่ต้องลาดหมดนะเอาไว้ให้ญาติโยม
แบ่งสี่
แบ่งด้วย
สี่หนึ่งในสี่
ไม่ไม่เอานิดเดียวอ่ะให้เหลือไว้แบ่งไปกลับบ้านด้วยอ่ะพอเอาตีนเลยเอาตีนเอาตีนถมเลย เอาตีนถมเลย เออแล้วก็หยอดไปครับนี่คือวิธีคนขี้เกียจแต่ได้ผลเหมือนกัน ไง เอาในที่เหลือเป็นเห็ดอะไรครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่เอาวัดเอาว่าวัดอ่ะ วัดเอาอยู่ดิ เห็ดไข่ไปใส่ตรงนั้นให้หลวงพี่ไปใส่ผู้เดียวเลย จุดเดียวนะ อ่ะสี่จุดบ่พิษสี่จุด อ่าบ่อ่าบ่เอากันเลยครับเอาซ้ำนั่นละอ่ะพ่อ เนี่ยวิธีคนขี้เกียจแต่ได้ผลเหมือนกันเลือกเอาจะเอาแบบไหน เห็ดละโงกเนี่ยมันจะหน้าตาคล้ายเห็ดละงาก เห็ดละงากรู้จักไหมครับ ไอ้ออกข่าวกินตายเนี่ยคือกินเห็ดละงาก ผู้วาวผู้วาวแว่งพวกวัยรุ่นสาวๆเนี่ยไปเก็บเห็ดกับพ่อแม่ไม่รู้จักคนโบราณเขาจะให้หักขาก่อน อันนี้ไม่ใช่เล่นกลนะถ้าหักขา หักขาแล้วกวง เป็นเห็ดละโงกเห็นว่าครับเออขันมันตันอ่ะมันเป็นเห็ดละงาก เราอย่าเราอย่ารีบเก็บให้เราหักขามันก่อน ลองหักขา กวงไหม
กวาง
เออเออเห็นไหมกวงกวงถ้าถ้าเป็นละงากนะครับดอกเดียวตายทั้งหมู่บ้านครับ